ร้อยแปดสิบวันที่ฉันลดน้ำตาลนะคะ อัปเดตสั้นๆเลย แบบสั้นๆเลยนะ น้ำตาลแตก <laughs> คือ พอออกไปข้างนอกอ่ะ พอออกไปนอกห้องอ่ะทุกคน คือสิ่งที่เราเจออ่ะ ก็คือแบบน้ำหวานเต็มไปหมดเลย คือไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลม น้ำผลไม้หรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันมีแบบ คือมันมีน้ำหวานแบบยั่วยวนมาก เยอะมาก แล้วก็เลยแบบว่า โอเค ถ้าเราไม่เคลียร์น้ำหวานเนี่ย วันอื่นเราน่าจะน้ำตาลแตกอีกหลายรอบเลยนะคะ ก็เลยแบบ อ่ะ เคลียร์ไปหนึ่งกระป๋อง ก็คือน้ำ อ่า น้ำ passion fruit นะคะ ก็หรือ เอ่อ ไทยนะ อ๋อ เสาวรส น้ำเสาวรสนะคะ เป็นเสาวรสโซดานะคะ ที่ เอ่อ มันเป็นน้ำดื่มแบบ beauty แบบ zero sugar ค่ะ ชื่อของยี่ห้อก็คือ เลียกา ลี เลียกา ใช่ L I E G A ค่ะ คือมันเป็นน้ำดื่มที่น่าจะมาจากเยอรมัน ซึ่งเราไม่แน่ใจว่า ใครเอามา <laughs> คือเราไม่รู้เหมือนกันว่ามัน มัน มัน มันมาได้ยังไง แต่คิดว่าคุณแม่น่าจะเอามาจากใครสักคนนะคะ ก็ อ่ะ ก็เอา หรือก็เลือก ก็เลือกเป็นอันนั้นค่ะ เพราะว่า อ่ะ อย่างน้อยก็ low sugar เนาะ เออ แล้วก็ จริงๆดื่มแค่กระป๋องเดียว กระป๋อง กระป๋องแค่เนี้ย กระป๋องเล็กๆเนี่ย เออ ก็ประมาณโค้กกระป๋องปกติอ่ะ เออ ประมาณนั้นนะคะ ก็ไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะอะไรมากนะคะ ก็ แต่ก็หลังจาก หลังจากแบบหมดไอ้ หมดไอ้กระป๋องนั้นน่ะ ก็จะเป็นน้ำเปล่าแล้ว อืม แล้วก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็ เหมือนเดิมปกติเลย เก็บขี้แมว ให้อาหารแมวอะไรเอ่ย ทุกอย่างคือเหมือนเดิมปกติค่ะ เป็นวันธรรมดาวันหนึ่งค่ะ แล้วก็ เอ่อ คิดว่าหลังจากนี้เนี่ย ก็คงจะพยายาม เอ่อ ทำให้ตัวเองมีความสุข <laughs> คือช่วงเนี้ยเราหงุดหงิดมากเลยอะทุกคน เราอยากเล่นมอนฮันน่ะ แต่คือคอมเราไม่ไหวอะ คอมเราแก่แล้วอะ คอมเราค่อนข้างจะแก่นะคะ อายุประมาณหกขวบได้นะคะเนาะ น้องชื่อเออร์วินนะคะ ใช่ค่ะ น้อง น้อง คอมเรามีชื่อค่ะ เราตั้ง เราตั้งชื่อตั้งแต่แบบ ตอนที่ซื้อน้องมาใหม่ๆเลย ก็คือแบบ เออ ตั้งว่าเออร์วินนะคะ อุ้ยแม่เรียกกินข้าวอะ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย จบนะ จบนะ จบ จบ